ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะมาทำคลิปเล่นซ่อนแอบในบ้านยูทูบเบอร์อัปเดตใหม่ที่เก่าแล้วค่ะ เย้ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือชื่อคลิปนะคะ มันควรจะเป็นอัปเดตใหม่นะคะ เป็นบ้านฟรีนะคะที่อัปเดตใหม่ แต่คือด้วยความที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีบ้านหลังใหม่ดันอัปเดตขึ้นมาอีกอีบ้านหลังนี้นะคะ มันก็เลยเป็นบ้านหลังใหม่ที่เก่าแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันก็ยังใหม่อยู่แหละ มันก็เป็นรีวิวบ้านที่แบบอัปเดตใหม่เนาะจากที่พี่ริต้าเคยรีวิวไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ พี่ริต้าเนี่ยจะเล่นซ่อนแอบในบ้านทุกหลังนะคะ ที่ Brookhaven เนี่ยเขาอัปเดตใหม่เพราะ FC เนี่ยชอบการเล่นซ่อนแอบแบบโนหนึ่งเลยนะคะ แล้วนี่คือ FC เขาทำอะไรกันเนี่ยเขาเดินลอยไปลอยมาตลกมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ FC นะคะที่ร่วมเล่นกับเราอยู่นะคะก็มีน้องฟออีฟนะคะ น้องฟออีฟกับน้องพัชชานะคะ ที่ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็น้องคอปเตอร์คูรีนะคะมะปาง น้องอันดานะคะอะตอม น้องอนู น้องโทมัสนะคะ กระแต น้องอลิน น้องยี่หวานะคะ น้องเอยเอยแล้วก็น้องชาบูนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ไปเข้าซะนะตรงไอตรงหน้าปก ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์พี่ริต้าจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมนะคะ แค่นี้น้องก็จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าแล้วนะ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ มีสีสีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่ากดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้าคิดเขาเคียชั่นก็ได้เหมือนกันนะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบในบ้านหลังใหม่ที่เก่ากันแล้วดีกว่าค่ะ ไป ไปกันค่ะ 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 นั่งรถค่ะ นั่งรถ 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 คนนี้ไม่มีใครสร้างรถเลย เราจะนั่งรถไปกันค่ะ แต่ว่าพี่ริต้าขอเป็นคนสร้างบ้านนะคะ เนื่องจากว่าพี่ริต้าอาจจะต้องใช้กล้องว้ายว้ายวันนี้พี่ริต้าขึ้นนานว้ายว้ายนั่งกับกระแตนะคะ กระแตตัวจริงนะคะ ที่เหมือนกระแตตัวปลอมมากกว่ามากกว่ากระแตตัวจริงนะคะ เป็นตัวจริงที่ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงเท่าไหร่นะคะ พี่โทมัสกับพี่ริต้าออกแล้วเหรอคะ หนูหาพี่ริต้าไม่เจอ ชาบูคุกคิกบนยองเหรอ หน้าเหมือนโทมัสเลยค่ะ หรือโทมัสหน้าเหมือนทุกคนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะต้องตัดภาพไปตอนที่ไปสร้างบ้านเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะวนอีกประมาณร้อยรอบนะคะ ตรงนี้ไปเลยค่ะไปไกลจังเลยค่ะพี่ริต้าใช่ค่ะไกลมากเลยค่ะ ไม่ถึงสักทีนะคะเออมาแถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่ริต้าว่าจะดูแบบ location ในการทำคอนเทนต์คอนเทนต์อีกแล้วเหรอพี่ริต้าพี่ริต้าคะดูเห็นคอนเทนต์พี่ริต้าเนี่ยวนไปวนมานะคะเนี่ยพี่ริต้ากะว่าจะมาทำตลาดคิทแคทตรงนี้ดีไหมทุกคนเห็นปะว่าตรงนี้มันเป็นที่โล่งอ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ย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 ตรงหุบเขาตรงนี้ทุกคนมันเป็นที่โล่งเหมาะสำหรับการมาตั้งตลาดไว้ตรงนี้มากๆเลย เอ้ ใครอยากให้มาทำตลาดคิทแคทตรงนี้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาจัดให้นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าบนหุบเขาหรือบนภูเขาก็ไม่รู้เนาะบนภูเขามั้งแล้วตอนนี้รถเราอยู่ไหนคะเนี่ยยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอคะเนี่ยไกลมากเลยค่ะบ้านอยู่ไหนคะเนี่ยบ้านอยู่ยุโรปหรือไงคะเนี่ยสภาพนะคะก็จะถึงอันนี้ก็ถึงแล้วใช่ไหมคะยังไม่ถึงค่ะแต่พี่ริต้าโดนทิ้งซะแล้วอ่าอ่านี่เดี๋ยวพี่ริต้าสร้างก่อนต้องชิงสร้างนะคะก่อนที่จะโดนน้องแย่งวาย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 มาบ้านนะคะนี่นี่อันนี้คือบ้านยูทูบเบอร์เป็นบ้านก่อนล่าสุดนะคะเป็นบ้านฟรีนะคะที่เอ่อน้องๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วก็เคยลองสร้างกันแล้วคือวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเป็นคนแอบบ้านค่ะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์หลายๆคนนะคะบอกว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาแอบและให้ เอฟ ซี หาบ้านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปเลยนะคะเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเล็กทุกคนเห็นไหมว่าบ้านมันเล็กมากถ้าน้องๆ เอฟ ซี แอบนะคะยังไงพี่ริต้าก็เจอทุกคนแน่นอนกลัวว่ามันจะง่ายไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ริต้าจะอาสาเป็นคนหาเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันเอ้ยพี่ริต้าจะอาสาเป็นคนซ่อนเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอ่อจะใช้เวลากี่ปีนะคะในการในการแอบให้น้องๆเจอนะคะพี่ริต้าพูดจางงงวยมากเลยวันนี้เดี๋ยวนะเราเข้าบ้านก่อนน้องๆอยากเข้าบ้านค่ะรอหน้าบ้านค่ะพี่ริต้าแอบใช่ปะใช่ค่ะรอหน้าบ้านค่ะไปรอในบ้านโทมัสก็ได้นะคะมีใครเนียนยังอยู่ข้างในหรือเปล่าคะเนี่ยไม่มีใช่ไหมพี่ริต้าทำการล็อกประตูนะคะแล้วก็หน้าต่างหน้าต่างคืออันนี้ปะอ่าปิดหน้าต่างมาเราจะแอบยังไงดีเราน่าจะเริ่มจากการที่ทำตัวเล็กๆก่อนเลย แล้วก็เอาหมวกเอาอะไรออกเดี๋ยวดูก่อนว่าแต่ตรงไหนดีมันมีห้องลงห้องลับอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวป้าแอบในเก้าอี้เลยเอาเอาจริงนะน้องๆเขาแอบในเก้าอี้กันยังไงไม่รู้อะแอบไม่เป็นนะคะไม่มีใครหาเราเจอเจอแล้วครับอย่างเนี่ยแอบตรงไหนดีอะทุกคนโอ้ยยากอะทำไมมันยากอย่างนี้โอ้ยยาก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 จริงยากจริงมันสามารถขึ้นไปอีกได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว เอฟ ซี เห็นเดี๋ยว เอฟ ซี เห็นนอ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 นโอ้โห ตรงนี้มันก็เห็นเกินไปอะต้องซ่อนในบ้านพี่ริต้าเหรอครับเดี๋ยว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 พี่ริต้าเป็นคนซ่อนนะคอปเตอร์อย่าเข้ามาในบ้านพี่ริต้านะน่ากลัวมากกลัวน้องเข้ามาค่ะโอ้ยแอบตรงไหนดีอะเอาจริงๆอย่าว่าแต่ เอฟ ซี เลยพี่ริต้าก็ไม่มีที่แอบยากนะถ้าเกิดตรงนี้เราทำท่ามีท่าอะไรให้เราทำได้บ้างเหมือนมีคนมาเลยค่ะไม่ได้อะโอ้ยแอบตรงไหนดีอะไม่มีที่แอบอะโอ้ยออกไม่ได้ตายแล้วโอ้ยพี่ริต้าไม่มีที่แอบอะทุกคนโอ้ยไม่มีที่แอบอะทำไมบ้านหลังนี้มันยากจังเลยอะไม่มีที่แอบจริงๆนะเนี่ยให้น้องๆมาแอบเถอะพี่ริต้าน่าจะไม่มีที่แอบนะคะวันนี้มันมีแต่ที่เดิมๆอ่ะเดี๋ยวน้องๆก็เจอกันอีกแล้วหาว่าพี่ริต้าเอายากกว่านี้ไม่ได้หรอคะดูสิยากยังไงมันไม่มีที่แอบอะสภาพเมื่อพี่ริต้าเป็นคนแอบทำไงดีอะทุกคนโอเคพี่ริต้าบอกให้น้องๆเตรียมตัวนะคะไม่รู้น้องๆอยู่ไหนกันเดี๋ยวดูซิอันนี้คือหน้าบ้านใช่ไหมโอเคเฮ้ยจริงๆเราวาร์ปไปได้ปะเฮ้ยแต่เราดูกล้องวงจรปิดดีกว่าค่ะลุ้นระทึกดีนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้แล้วนะคะมาน้องๆเตรียมตัวพี่ริต้าจะเปิดแล้วนะเปิดประตูแล้วมาได้เลยค่ะเข้ามาได้เลยไม่มีใครมาเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องๆมาแล้วน้องๆมาแล้วน้ น้องมาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย <laughs> แต่ละตัวกล้องวงจรปิดเรานะคะนี่นี่นี่ครบทุกด้านมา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 เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเหมือนมีคนมาแล้วอันดาเหรอใครอะใครใครจะขึ้นมาก่อนคนแรกริต้าอุตส่าห์เปิดให้แล้วนะคะผมเป็นเพลงดีเจเด็กอะไรนะโอ้ มาแล้วแล้วคือที่ที่แอบก็มีอยู่แค่เนี้ยโอ้ no น่ากลัวมากอลินอลินอันนู อยู่ที่ว่าใครเร็วกว่ากันเลยตอนเนี้ยอุ้ยขนลุกขนลุกอย่าใช้รถเข็นค่ะจริงโทมัสบอกอย่าใช้รถเข็นนะคะเพราะถ้าใช้รถเข็นเนี่ยพี่ริต้าคงไม่ต้องแอบแล้วค่ะอุ้ยพี่ริต้ากะว่าตาต่อไปจะมาแอบแถวนี้ซะหน่อยแต่ดูสภาพอย่าใช้รถเข็นนะคะมันก็เล็กอยู่แค่นี้อย่าใช้ อย่าใช้โอ้ มาตรงนี้กันใหญ่เลยอย่าใช้รถเข็นยี่หวา ยี่หวาอย่าใช้โอ้ยี่หวาเก็บรถเข็นพอดีโอ้ยี่หวาเก็บรถเข็นพอดีค่ะโชคดีไปโชคดีไปอะไรเนี่ย you are red you ได้ปลดคุณอย่างปลอดภัยเฮ้ยน้องมามุงตรงนี้กันเยอะมากเลยน้องเป็นอะไรกับตรงนี้ไม่มีเห็นไหมว่าไม่มีพี่ริต้าเฮ้ยมาปังใช้ไฟฉายได้ไหมได้ใช้ไฟฉายได้แต่อย่าใช้รถเข็นเลยค่ะสงสารพี่ริต้านิดนึงเนาะแค่นี้ก็จะไม่มีที่แอบแล้วนะคะสรุปก็คือคลิปนี้นะคะจบภายในหนึ่งตานะคะเพราะว่าไม่มีใครหาพี่ริต้าเจอถึงหาเจอพี่ริต้าก็ไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนแล้วนะคะสภาพมาปังโอ้มาปังเจอแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนมาปังเจอแล้วค่ะเจอไหมมาปังนี่ไง โอ้ยมาปังเขาขอดำเนินการน่ะเจอ นี่ไงมาปังเจอแล้วปังเจอคนแรกค่ะเก่งมากเด็กใหม่เรายอดยอดไม่รู้จะไปแอบตรงไหนแล้วค่ะน้องเจอแล้วนะคะตื้อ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 เกลียดเสียงเพลงมากเลยค่ะบายเจอแล้วค่ะอานยองไปค่ะออกเลยออกไปค่ะออกไปเลยออกไปเลยไม่รู้จะไปแอบตรงไหนแล้วอ่ะโอ้ยยากอ่ะยากจุงไปเลยไปเลยค่ะไปไหนก็ไป <laughs> ขำพี่ขี้ตาน้องบอกขำพี่ขี้ตาโอ้ยตัวอะไรเนี่ยนี่บ้านคนนะคะไม่ใช่สวนสัตว์ออกไปค่ะดีเจเด็กครับไปไปเลยผมจะซ่อนต่อไปเร็วยากอ่ะให้น้องๆมาแอบก็ไม่มีที่แอบค่ะก็คือสมแล้วที่วันนี้พี่ริต้าเป็นคนแอบนะคะเพราะมันยากมากจริงไม่งั้นน้องคงแอบที่เดียวกันหมดเลยนะคะพี่ริต้าคาดหวังกับการบั๊กว่าพี่พี่ริต้าจะบั๊กขึ้นไปได้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะอุ้ยลืมล็อกบ้าน <laughs> ลืมล็อกบ้านเนี่ยตรงนี้มันก็เข้าไม่ได้อะมันไม่มัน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 เข้าไม่ได้เข้าไปในไฟได้ไหมอยากปีนเข้าไปบนนั้นมากเลยค่ะลองดูไหมลองดูเราน่าลองค่ะเผื่อหลังคาสามารถปีนขึ้นไปได้คุ้นๆเหมือนมีห้องลับเลยค่ะเฮ้ยแต่ห้องลับเหมือนน้องน้องเข้าไปแล้วปะอ๋อตรงนี้เฮ้ยอันนี้คือรูอะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นรูตู้เซฟโอ้ยบ่มีที่แอบมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านผีลิต้ากันโอ้ยจัดปาร์ตี้อะไรเนี่ยพี่ลิต้านี่เครียดกุมขมับเลยนะคะไม่รู้จะแอบที่ไหนดีเอ่ออ่ะลองต่อบันไดขึ้นไปน้องๆน่าจะคาดไม่ถึงนะคะแต่ว่ามันมันมันจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ขึ้นไปไม่ได้เลยอ่ะมันทึบหมดเลยอ่ะมันทึบหมดเลยโอ้ my god เน็ตแล้วนอกบ้านพี่ริต้าก็แอบไม่ได้นะเพราะว่าน้องๆเขาอยู่อ่ะอยากแอบนอกบ้านมากแต่น้องอยู่อ้ายไม่มีที่แอบแล้วอ่ะพี่ริต้ายอมแพ้เลยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้จะจบเร็วไปนะคะ เราต้องหาที่แอบให้ได้สิสิ้นหวังมากบ้านมีชั้นเดียว หรือเราควรจะปีนเตียงขึ้นไป <laughs> แอบแบบสิ้นหวังดีไหมคะแอบแบบไม่แอบแอบแบบไม่รู้จะแอบตรงไหนแล้วนี่นะคะอันนี้คือการแอบแบบสิ้นหวังน้องใส่เสื้อขาวไปเสื้อขาวใส่เสื้อขาวกันนี่คือการแอบแบบสิ้นหวังนะคะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดหรือเปล่า <laughs> ขำพี่ริต้าไปแอบอยู่แน่เลยครับใช่ครับแอบนานมากเลยครับเนี่ยเอ้ยทำไมเหมือนมีเห็นชื่อคนเลยเอ้าเดี๋ยว what อะไรเนี่ยสิ่งนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ ถ้าขนาดนี้แล้วนะคะ ขนาดนี้แล้วพี่ริต้าไม่ต้องแอบแล้วครับแหมสัมภเวสีทุกคนดูสัมภเวสีขนาดนี้ไม่ต้องแอบแล้วครับโอ้ยก็กล้องเปิดประตูแล้วนั่นคือน้องเห็นปะเนี่ยเห็นแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเป็นพี่ริต้าก็เห็นบ้าบอ ตู้เซฟใครอ่ะอ่ะน้องจะทำอะไรก็ทำเชิญสภาพมากปวดหัวกันเลยทีเดียวเชียวปวดหัวกับเด็กมากเลยค่ะเนี่ยดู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 โอ้ยเล่นมาขนาดนี้พี่ริต้านี่ไม่มีที่ซ่อนแล้วเด้อมาเลยจะมาก็มามาเลยขนาดนี้มาเหอะ <laughs> ไว้แสบตาเข้ามาเลยค่ะนี่เราจะเผยอขนาดนี้เลยเหรอขนาดนี้ไม่ต้องซ่อนแล้วก็ได้ค่ะ <laughs> สิ้นหวังเวอร์เห็นเคยเห็นความสิ้นหวังไหมคะนี่คือการแอบแบบสิ้นหวังค่ะมาเข้ามาเลยค่ะดันประตูกันใช่ไหมยังดันประตูกันอยู่ไหมโอเคยังดันโอ้ยพอกดตรงนี้มันไม่ได้อะเราไม่สามารถมองเขาได้เลยอะโอ้ยพี่ริต้าเครียดเลยค่ะเครียดเลยค่ะมาเข้ามาเลยค่ะดูกล้องแทนกันเข้าไปเลยค่ะเชิญค่ะเข้ามาหาพี่ริต้าเลยค่ะพี่ริต้าอยู่นี่ไงคะ <laughs> น้องไม่เห็นเนาะ โทษนะน้องไม่เห็นหรือแกล้งไม่เห็นนะคะอันนี้คือขอโทษเลยค่ะอันนี้น้องไม่เห็นหรือน้อง <laughs> น้องไม่เห็นหรือแกล้งไม่เห็นนี่ไงโอ้ยพี่ริต้าขำอันนี้คือน้องไม่เห็นหรือแกล้งไม่เห็นกันเนี่ยโอ้ยสภาพแต่ละคนนะคะโอ้ยฟออีฟเอาหาหากันไปหากันไปแล้วนี่ใครอ่ะเธอคือใครจับฉันมาทำไมน้องเหมือนแกล้งไม่เห็นเลยอ่ะสภาพอย่าใช้รถเข็นไม่ต้องใช้รถเข็นก็ก็เจอค่ะ <laughs> โอ้ยอะตอมใช้รถเข็นหรอเฮ้ยน้องยังไม่เจอพี่ริต้าอีกเหรอคะเนี่ยฟออีฟเจอแล้วหลังจากที่ใช้เวลาประมาณแปดล้านปีนะคะเจอเจอค่ะอลินนะคะอลินเจอจริงๆอลินเจอนานแล้วแต่ไม่ได้บอกเพื่อนนะคะ <laughs> อันนี้คือน้องไม่เห็นหรือแกล้งไม่เห็นคะเนี่ยน้องทำตัวเหมือนแกล้งไม่เห็นพี่ริต้าเลยค่ะทั้งที่พี่ริต้านะคะชี้โดเดอยู่ตรงนู้นนะแต่น้องทำเหมือนน้องแกล้งไม่เห็นเลยอะเนียนมากค่ะน้องประชดใช่ไหมคะออกไป ออกไปเลยชี้ไม่รู้จะแอบตรงไหนแล้วค่ะโอ้ยผมเครียดพี่ริต้าอยากแอบข้างล่างบ้างค่ะขอออกไปด้วยน้องไปไหนก็ไปได้ไหมคะพี่ริต้าอยากแอบข้างล่างขอขอแอบข้างล่างบ้างได้ไหมคะไปจุดเกิดกันได้ไหมคะอยากแอบข้างล่างด้วยใช่ใช่ ได้เออให้พื้นที่บริเวณบ้านพี่ริต้าเยอะๆหน่อยไม่ใช่มามุงอยู่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสองชั้นคือชั้นล่างชั้นนี้กับชั้นบนแต่น้องเล่นมามุงกันอยู่ชั้นล่างพี่ริต้าก็เลยเสียพื้นที่ในการแอบไปชั้นหนึ่งเลยนะคะไปเลยค่ะไปเลยไปจุดเกิดกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าหาที่แอบเออให้ทีนี้พี่ริต้าจะได้มีพื้นที่เยอะขึ้นนะคะอย่าซิ่งมาตรงนี้ก็พอค่ะเดี๋ยวเทนนิสหนูไปทำอะไรบนนั้นนั่งชิลอยู่ดีมแต่รถพี่ริต้านะคะเดาว่าเทนนิสน่าจะไปแล้วแต่ว่าบังเอิญน่าจะไม่ใช่บังเอิญค่ะน่าจะแค่ค้างไว้นะคะแล้วมะปางเนี่ยรู้สึกว่ามะปางจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะหรือเปล่ามะปางเหมือนอยู่บ้านหลังนี้เลยอะหรือมะปางไปแล้วเหรอไปแล้วมั้งเทนนิสอยู่ในรถใช่แล้วนั่นใครอะเอาอะตอมอะตอมอยู่นี่ค่ะเนี่ยน้องๆไปอยู่นู่นกันสิดูน้องๆมาอยู่นี่อะตอมอันดาตกรถค่ะอะตอมไปหาพี่โทมัสเร็วอะตอมเอ็นดูอะตอม <laughs> เทนนิสอันดาตกรถค่ะแล้วเทนนิสมาอยู่อะไรตรงนี้คะเนี่ย <laughs> พี่ริต้าหนูควรไปไหนดีอะเห็นใครนั่งลอยฟ้ามาโทมัสกลับมารับอะตอมหน่อย เหมือนอะตอมรู้ตัวแล้วนะคะ แต่ <laughs> บอกพี่ริต้าหนูไม่แอบดูก็ได้นะคะหนูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเดินไปตรงนี้ให้นะคะพี่ริต้าแล้วเนี่ยกลับมารับอะตอมหน่อยเร็วอะตอมขึ้นรถเขาไปเลยเออเออขึ้นรถกับเขาไปนี่ด้วยเนี่ยใครเนี่ยอันดาเนี่ยกับพัชชาไปเลยพี่ริต้าจะได้แอบแล้วนะคะอย่าขี้โกงนะคะอย่าขี้โกงเดี๋ยวรีบขึ้นรถวันนี้พี่ริต้าจะได้แอบไหมคะเนี่ยไปค่ะไปเอ้าใครตกรถเนี่ยไปเลยค่ะโอเคโอเคเขาไปกันแล้วนะคะโอ้โหสภาพโอเคพี่ริต้าเริ่มแอบได้แล้วห้ามใช้รถเข็นเหมือนเดิมพี่ริต้านั่งตรงนี้เนียนไหมคะ <laughs> ตลกว่าไม่เนียนเลยนะคะใต้บันไดเฮ้ยบันไดซ่อนได้ปะเฮ้ยถ้าเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเจ๊เจ๊เสาเสาตรงบันไดแต่มีรอยเท้าเหลื่อมมานิดนึงแต่ถ้าเกิดเราทำเท้าให้เป็นสีเทาได้เราก็จะเนียนเย้มามามาทำทำเท้าให้เป็นสีเทากันมาเลยค่ะนับไปอีกสิบวิแล้วมาเลยค่ะนับไปอีกสิบวินะเดี๋ยวข้อความหายก่อนนะอย่าเพิ่งมานะถ้ามาตอนนี้เห็นข้อความนะ Oh no ไม่รู้ทันไหมเหมือนชาบูจะเห็นข้อความโอ้น้องเห็นข้อความแน่ๆเลยอะชาบูแน่เอ้าอ้าน้องขึ้นไปข้างบนน้องไม่คิดว่าพี่ริต้าแอบอยู่ข้างล่างเอ้าอะตอมอะตอมอะไรกันครับเนี่ยต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เขาอะตอมรู้ได้ไงว่าพี่ริต้าอยู่นี่อะขี้โกงวะเนี่ยขี้โกงแน่เลยขี้โกงวะเนี่ยเหมือนอะตอมจะเจอแล้วแต่ว่าทำเป็นแกล้งไม่เจอนะคะตอนเนี้ยดูสิน้องพิมพ์อะไรกันอะอย่าใช้รถเข็นใช่ค่ะมามาอย่าใช้รถเข็นนะคะเธอก็กวนใจของฉันเสมอ จริงๆอะตอมเจอแล้วแต่เดินทำเป็นเหมือนแบบอุ๊ยพี่ริต้าอยู่ไหนหนูหาไม่เจอตอนแรกหนูหนูเจอแล้วไม่ใช่หรอหนูว่าเจอแล้วเนี่ยไม่งั้นหนูไม่สิงสถิตอยู่ตรงนี้หรอกเนี่ยตัวเลยน่ากลัวมากเลยแต่ละตัว Oh why you give me the joy you โอ้ มีรถใครเนี่ยล้อหลุดออกมาด้วยเนี่ยเห็นป่ะอะตอมสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะคะอะตอมอะเจอพี่ริต้าแล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่เจอเดี๋ยวดูซิแล้วคนอื่นล่ะ <laughs> น้องจะใช้เวลาหาเป็นสิบปีไหมคะเดี๋ยวมาดูกันสวัสดี for Eve ชอบกินไก่ปูอะตอมยังคงสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะคะคือประมาณว่ามั่นใจมากว่าพี่ริต้าอยู่ตรงนี้หานะคะเสาทุกต้นนะคะ <laughs> ทำไมหาไม่เจออันนี้อะตอมทะลุมาแล้วประมาณแปดสิบรอบนะคะตอนนี้ก็ยังทะลุอยู่นะคะแต่ไม่เจอพี่ริต้าพี่ริต้าหายไปไหนหรือจริงๆแล้วพี่ริต้าหายตัวได้เอ้ามีคนมาข้างบนด้วยเหรออ่าการที่พี่ริต้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ริต้าจะแอบข้างล่างนะคะมันอาจจะเป็นคำหลอกก็ได้ใช่ไหมน้องไม่เชื่อพี่ริต้าใช่ไหมหรือบางทีพี่ริต้าจะแอบบนหลังคาก็ได้อีรู้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวตาหน้ามาแอบบนหลังคาดีกว่ายังไม่เจอพี่ริต้าอีกเหรอคะหรือเจอแล้วเหมือนจะยังถ้าเจอแล้วน้องต้องมารู้สวัสดี <laughs> คอปเตอร์ไปหาพี่ริต้าเหรอคะว้าตอนนี้ยากจังเลยเนาะแต่ถ้าเกิดน้องใช้รถเข็นก็อาจจะเจอพี่ริต้าเลยเอาจริงอะตอมเจอแล้วทุกคนเห็นไหมว่าอะตอมยังสิงสถิตอยู่ตรงนี้อยู่เลยทุกคนนะคะตอนนี้เด็กๆเริ่มปรับตัวเป็นตัวเล็กตะกี้หนูเห็นหนูเห็นเหมือนไปโดนพี่ริต้าหนูกดเหมือนไปโดนพี่ริต้าค่ะเฮ้ยอะตอมมั่นใจมากว่าอยู่แถวนี้เพราะว่าเหมือนกดโดนชื่อแล้วเหมือนจะไปโดนพี่ริต้าเหมือนโทมัสพิมพ์อะไรไม่รู้อันดาได้บ้านคุณอย่างปลอดภัยน้องโทมัสพิมพ์ว่าใช้รถแขนเหรอใช้รถเข็นเหรอไม่น้องอะใช้รถเข็นตอนแรกแต่ว่าตอนนี้น้องไม่ได้ใช้แต่เหมือนน้องทะลุแล้วเห็นมั้งพอดีคอปเตอร์ชอบกินไก่ปูสรุปเจอพี่ริต้ายังเอ้าโทมัสยังไม่เจอเหรอตอนแรกเห็นแบบว่ายืนอยู่ตรงเสาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเจอพี่ริต้าได้เลยแต่พี่ริต้ายังไม่เจอตัวเองเลยเน้นยืนตาโดดอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เนียนเลยเดี๋ยวเรานะคะเตรียมแผนสำรองอ๋อไม่ใช่แผนสำรองตาหน้าตาล่าเราจะมาแอบบนหลังคานี้กันแอบข้างในแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าเราจะปีนขึ้นไปได้ยังไงอะโอ้นั่นเดี๋ยวปัญหาคือเราจะเราจะขึ้นไปได้ยังไงนะคะอ๋ออาจจะต้องต่อบันไดจากตรงนี้ขึ้นไปนี่มีการวางแผนนะมีการวางแผนเจอยังเนี่ยสรุปเจอยังยังไม่เจออีกเหรอเทนนิสบอกว่าอะไรเมื่อกี้เหมือนเจอเลยใช่น้องอยู่แถวเนี้ยน่าจะเจอนะคะเมื่อกี้เหมือนเจอเลยเนี่ยใกล้มากๆใกล้มากๆแล้วนะคะเธอก็คนใจของฉันเสมอ อุ้ยน้องระเบิดกี่รอบแล้วคะเนี่ยว่าไงไงเอ้าโอ้ยตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าตัวเองเดินออกมาไม่ใช่ใช่เห็นเสื้อคิดแคนแล้วนึกถึงนะคะยังไงเจอไหมอะโนนานูจะระเบิดบ้านเลยเหรอว่าพี่ริต้าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวระเบิดบ้านเลยนะคะนอกจากเอ้ยมีคนไปหาบนหลังคาตายแล้วโทมัสหาบนหลังคาเอ๊ะหรือไม่ไม่ใช่หลังคาใช่ น้องนะคะมาหาบนหลังคาอย่างนี้แปลว่าตาหน้านี่เรามาบนหลังคาไม่ได้แล้วพอน้องมาหาบนหลังคาตอนนี้น้องนะคะคิดว่าพี่ริต้าอยู่บนหลังคากันหารู้ไหมว่าพี่ริต้าไม่ได้อยู่ไหนเลยน้องเจอพี่ริต้ากันไปแล้วนะคะแปดสิบรอบนั่นเองตรงเนี้ยแต่น้องก็ยังหาพี่ริต้าไม่เจอแต่พูดถึงเออหลังคาแล้วเนี่ยน้องๆกลายเป็นรู้ทันแล้วนะคะทำให้พี่ริต้าเนี่ยไม่สามารถไปแอบบนหลังคาได้แล้วนะคะตาหน้าว้าเสียดายจังเราจะแอบตรงไหนดีอะ ตรงนี้ไหมยืน ยืนให้เห็นเด่นๆไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนตรงขอบขอบเนี่ยเราน่าจะยืนตรงขอบขอบยืนตรงขอบขอบสีดำก็ได้ตาหน้านะคะตาหน้าหุยขึ้นบันไดกันใหญ่เลยอะหุยทุกคนดูสิขนส่งแรงงานพม่าทางบันไดขนส่งแรงงานพม่าทางบันไดค่ะช่วยกันหาบนหลังคาเร็วเหมือนน้องแบบมั่นใจมากๆอ่ะพี่ริต้ายังไงก็อยู่บนหลังคาค่ะดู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 โอ้ยมีความพยายามขนาดน้องยังขึ้นไม่ได้เลยพี่ริต้าจะขึ้นได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นมาได้แล้วหลังคามันทะลุด้วยหลังคาทะลุอย่างเงี้ยแอบแอบแอบง่ายแต่หายากเลยอะเออถ้าหลังคาทะลุอย่างเงี้ยนะตัวเองยังไม่หลุดออกมาขอบตา <laughs> น้องๆเอาจริงนะน้องทะลุตรงนี้กันแปดล้านรอบแล้วยังไม่มีใครเจอพี่ริต้าอีกเหรอไปน้องอ้าวหากันเข้าไปบนหลังคาเนี่ยหากันเลยค่ะขึ้นขึ้นขึ้นมาได้ยังไอตรงไอตรงบันไดตรงนี้ตลกมากเลยค่ะอ่ะกระจายกระจายกระจายเขตพื้นที่กันหาเร็วเจอไหมเจอไหม <laughs> หาไม่เจอ ว่าเออพอแบบเอาน้องๆออกไปแล้วอ่ะมันดูมีมูลขึ้นเยอะเลยเพราะว่าถ้าเกิดให้พี่ริต้าแอบแต่ในบ้านมันไม่มีที่แอบจริงๆทุกคนที่แอบมันก็แบบเตียงนอนห้องน้ำวนๆไปวนมาแบบน้องจับทางได้พี่ริต้าก็จับทางได้เหมือนกันว่าว่ามันมีอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ยครั้งหน้าพี่ริต้ามาแอบบนหลังคาได้ไหมเนี่ยน้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไม่เห็นมืดมากใช่ใช่ใช่คือสองคนคนนี้คือใครไม่รู้นะคะแต่ว่าอยู่ตรงพี่ริต้าเนี่ยมานานมากแล้วนะคะเหมือนจะเป็นอะตอมหนูสงสัยอ่ะตะกี้หนูกดโดนคนแล้วมันขึ้นว่าริต้าคีแคะอ๋อคนนี้คือคนเนี้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยนานมากแล้วยืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณมากกว่าห้านาทีพี่ริต้าก็งงเหมือนกันว่าว่าน้องยืนอยู่ทำอะไรนะคะแล้วน้องพิมพ์ว่าพี่ริต้าหนูสงสัยอ่ะเมื่อกี้หนูกดโดนคนแล้วมันขึ้นว่าริต้าคิทแคทคือถ้าหนูกดแล้วมันขึ้นว่าแบบให้อุ้มให้ให้หมูอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกหมูอ่ะแปลว่าหนูเอามาถูกทางแล้วแปลว่าพี่ริต้าอยู่แถวนี้แต่ไม่มีใครเชื่อหนูเลยเอาจริงอะตอมอ่ะพิมพ์อย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่น้องๆคนอื่นอ่ะก็ยังขึ้นไปหาบนหลังคากันพี่ริต้าก็งงเหมือนกันแปลว่าพี่ริต้าอยู่แถวนี้แล้วอะตอมบอกว่าแต่หนูไม่ได้กดอุ้มถ้าหนูกดขอคำเชิญอุ้มเนี่ยแปลว่าหนูเจอแล้วเลยนะเนี่ยอยู่ไหนไหนดูสิยังมีคนไปหาบนหลังคาอยู่เนี่ยยังมีคนคิดว่าพี่ริต้าแอบบนหลังคาอยู่ไหมอ๋อลงกันมาหมดแล้วนะคะลงกันมาหมดแล้วของพี่ริต้าคงไม่ได้แอบบนหลังคาแล้วเนอะแล้วพี่ริต้าแอบอยู่ตรงไหนอะโอ้โห อยู่ไหนยี่หว่าบอกอยู่ไหนเนี่ยพี่ริต้าอยู่นี่ไงเนี่ยโอ้โหใกล้ใกล้ใกล้มากใกล้มากอยู่นี่เองเสาบ้านหรือน้องคิดว่าเสามันทะลุไม่ได้น้องได้ลองทะลุหรือยังนี่พี่ริต้าคิดว่าแอบง่ายมากเลยนะพี่ริต้าบอกน้องแล้วว่าให้น้องอะไปที่อื่นกันได้ไหมเพราะพี่ริต้าจะแอบชั้นล่างชั้นล่างมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วดูเสาต้นนี้ดิน้องต้องดูเสาทุกต้นค่ะอุ้ยมีมีมีการนอนเกิดขึ้นน้องคิดว่าพี่ริต้าเนี่ยเข้าไปหลบใต้บันไดเป็นความคิดที่ดีมากถ้ามาหลบได้ค่ะโทรมานี่ถึงขั้นนอนใต้บันไดนะคะสงสัยง่วงนะเป็นไงเจอไหมพี่ริต้าอยู่นี่เองเอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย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 มันมีรอยขาอยู่หรือน้องคิดว่ารอยขานี่คือเสาบ้านน้องไม่คิดว่าหรอคะว่าเป็นรอยรอยคนยืนอยู่มันง่ายมากเลยนะเนี่ยดูรอยสิเนี่ยยังมีรอยอยู่เลยหาไม่เจอค่ะอะตอมอะตอมเหมือนจะพิมพ์อะไรยาวๆอยู่นะคะอะตอมมาสงสัยตรงนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเอาจริงน้องทะลุมาก็เห็นแล้วเนี่ยยังไม่จะไม่เจอพี่ริต้าอยู่คะเนี่ยน้องทะลุไหมน้องเดินทะลุเข้ามาเฮ้ยตอนนี้ยี่หว่าใช้รถเข็นแล้ว บอกเลยถ้าถ้าใช้รถเข็นเสร็จแน่นอนเฮ้ยมีคนส่งจดหมายมาเปิดได้ไหมหนูต้องการคำใบ้ <laughs> โอ้ยโอ้โอ้หนูต้องการคำใบ้อยากอยากจะใบ้นะแต่ว่าอ่านั้นพี่ริต้าบอกให้น้องใช้รถเข็นเลยก็แล้วกันน้องนะคะใบ้ในนี้หน่อยพี่ริต้าใบ้หน่อยค่ะอยู่ชั้นล่างค่ะโอเคพี่ริต้าใบ้น้องแหละอยู่ชั้นล่างค่ะเนี่ยชั้นล่างมันก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> เฮ้ยเอาจริงนะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆโอ้โห น้องถามใช้รถเข็นได้ไหมยี่หว่าใช้อยู่เนี่ย <laughs> ไม่ต้องถามแล้วก็ได้นะคะเนี่ยแต่เนี่ยพี่ริต้านะคะจำกัดให้แบบครอบคลุมแค่ชั้นล่างอ่ะคือหมายความว่าน้องไม่ต้องไปหาชั้นอื่นแล้วอ่ะชั้นล่างนี่น้องต้องเจอได้แล้วเหมือนอันดาเจอแล้วเฮ้ยอันดาทะลุอันดาขอดำเนินการใช่ไหมเจอไหมเอาพี่ริต้าออกมาสิอันดาเนี่ยแต่อันดาเจอแล้วแน่ๆอันดาเจอแล้วหนูหนูต้องพิมพ์ลูกว่าเจอแล้วนี่ไงอะตอมเขียนออกมาแล้วเจอค่ะอ่าแต่คนที่แต่คนที่เจอคนแรกก็คืออันดาเย้ เจอแล้วค่ะเจอพระเจ้าน่ากลัวมากก็มันเป็นแฟชั่นนะคะตัวเทาเสื้อขาวนะคะเดี๋ยวนะไอ้พวกล้อรถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้ามาแอบในนี้เลยสมมติว่าพี่ริต้าแอบไหนอะในเสาค่ะพี่ริต้าแอบในเสาค่ะพาไปดูหน่อยตรงนี้ค่ะแอบในเสาจริงๆเนี่ยโทมัสไม่น่าพลาดนะคะโทมัสเนี่ยคือมือฉมังเรื่องการแอบมากแต่พี่ริต้าก็งงเหมือนกันว่าคนเรามันสามารถเข้าไปแอบในเสาเล็กแค่นี้ได้ไงอีกสักตามไหมมาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันค่ะไปค่ะขับรถไปไกลๆเลย <laughs> ผีผีเพนกวินไปค่ะไปขึ้นรถขนส่งแรงงานพม่าเลยไปเลยทุกคนเอาตกรถตกรถตกรถกันใหญ่หนูไปก่อนนะคะบายบายค่ะอะตอมบอกมาวนเวียนเพราะกดไปโดนใช่อะตอมมาวนเวียนอยู่อยู่ตรงนั้นนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายโอเคค่ะบุยค่ะพี่ริต้ารู้สึกว่าชั้นล่างเนี่ยมีที่แอบเยอะกว่าชั้นบนเยอะเลยค่ะโอเคน้องน่าจะไปกันหมดแล้วเอาจริงป่ะพี่ริต้ากลัวมากกลัวว่าน้องอ่ะจะทำแบบมาในรูปแบบแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ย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 ถ้าน้องถ้าน้องเนี่ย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 น้องจะเจอพี่ริต้าเลยนะว่าพี่ริต้าแอบตรงไหนอะถ้าน้องทำอย่างเงี้ยอย่าโกงนะคะขอร้องเลยนะคะว่าอย่าโกงนะพี่ริต้าแอบแทบตายนะคะใต้บันไดนี้มันสามารถนอนลงไปได้เอ๊ะเหมือนกล่องไฟนี้มันสามารถเข้าไปได้เลยแอบไม่ได้ค่ะงั้นไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้วพี่ริต้า ไปแอบในไหนดี <laughs> แอบในล้อรถตลกเลยนะคะถ้าพี่ริต้าแอบในล้อรถเนี่ยงั้น พี่ริต้าไปแอบตรงริมๆข้างๆนั่นก็ได้ขึ้นไปยังไงก่อนอ่ะลองดูเอ๊ะ บันไดนี่มันไม่ทะลุหรอนี่ไง นี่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 โอ้ <laughs> น้องไปซิ่งกันต้องเป็นสีดำต้องไปแอบตรงที่เป็นจุดสีดำค่ะถึงจะเนียน ไป เดินไต่ๆกันไปเฮ้ยทะลุไปได้จบแล้วโอ้ ทะลุได้จบแล้วค่ะจบแล้วน้องหาไม่เจอแน่ทะลุได้อย่างเงี้ยน่าสงสารเด็กๆเขาจังเลยนะคะจบนะคะบอกเลยโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าใส่ชุดว่ายน้ำจบบอกเลยตานี้ยากแน่นอนรู้สึกคิดถูกมากที่ที่ที่เลือกแอบนอกบ้านค่ะเพราะในบ้านอย่างที่บอกไม่มีที่แอบจริงๆเดี๋ยวเราใส่ชุดว่ายน้ำจบค่ะ Game over ยังไงน้องก็ไม่มีทางเจอพี่ริต้าแน่ดูดูดูอุ้ยแต่ตาพี่ริต้ามันแอบน้องคงไม่ ไม่มาตรงนี้หรอกเลิศดีเมนูหรือว่าเราจะไปให้ไกลกว่านี้คือตรงนี้ดีไหมถ้าตรงนี้มันอาจจะใกล้ใกล้ใกล้เกินไปน้องอาจจะ นี่เข้ามุมโอเคเนียนเลิศมาเลยค่ะนับนับหนึ่งถึงสิบแล้วมาเลยค่ะน้องนับหนึ่งถึงสิบในใจแล้วมาได้เลยค่ะว้ายไม่เจอบอกเลยยากกว่าบนหลังคาค่ะเสียใจด้วยนะคะอุ้ยมีคนว้ามายังไม่ถึงสิบเลยแต่น้องน่าจะไม่เห็นข้อความเราหรอกเนาะมามาได้เลยค่ะมาได้เลยโอเคโอเคยังเนียนได้อยู่ไปเลยค่ะหาเลยบอกเลยว่า ยากโคตรเดี๋ยวนะกี่นาทีแล้วอืมคลิปนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการอัดเพราะว่าตาสุดท้ายยากจริงๆพี่ริต้านะคะจะบอกน้องให้ใช้รถเข็นเลยค่ะ <laughs> อนุญาตรถเข็นทุกชนิดค่ะ <laughs> พอยากจริงเดี๋ยวนะไม่มีใครมาตรงพี่ริต้าฮะเฮ้ยเฮ้ยพี่ริต้าลืมคิดอะว่าถ้าเกิดแบบเฮ้ยน้องอาจจะเจอจากข้างในก็ได้ปะแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องอาจจะเจอจากข้างในก็ได้ปะลืมลืมคิดเรื่องตรงนี้ไปเลยอะเออเพราะพี่ริต้าหลบอยู่ตรงนี้กำแพงมันคงหนาอยู่ละมั้งเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ริต้านะคะบอกน้องนะคะให้ใช้รถเข็นได้เลยละกันอันนี้เป็นตาสุดท้ายนะคะเราอ่อนให้นะคะเรียกได้ว่าอ่อนให้กัน <laughs> สู้ๆนะสู้ๆนะเด็กๆสู้ๆนะโทมัสชันไก่จะมีใครไปหาตรงมุมบ้านๆบ้างไหมนะเดี๋ยวพี่ริต้าบอกน้องก่อนเฮ้ยโทมัสทุกคนโทมัสเป็นคนเดียวที่ขึ้นมาค่ะโอ้พระเจ้าโอ้ โอ้ my god โอ้ my gosh โทมัสขึ้นมาแล้ว โทมัสสำรวจเสาทุกต้นจบแล้วโอ้ จบ game over <laughs> โอ้ยพี่ริต้าก็ตั้งใจให้คลิปนี้มันยาวเต็มที่เลยอะโทมัสช็อต feel พี่ริต้ามากเลยอะดูดิอย่าพูดคำว่าอะไรนะเดี๋ยวบอกอย่าพูดคำว่าไหนนะคะเจอแล้วค่ะเจอแล้วจะพาไปดูที่แอบของพี่กีตาร์ค่ะ <laughs> โอ้ยตาที่แล้วโทมัสไม่เห็นดูตรงนั้นเลยทำไมตานี้ดูอ่ะโหช็อต feel พี่ริต้าเวอร์อะอะไรกันเนี่ยโถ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  ไปค่ะไปไปขึ้นไปดูที่แอบของพี่กีตาร์กันค่ะเออแต่ตัวพี่ริต้าก็อาจจะหนักก่อนนะคะไปค่ะตัวพี่ริต้าหนักหน่อยนะขึ้นไม่ได้ใช้รถเข็นไม่ได้ค่ะนี่ค่ะเดือด <laughs> น้องน่าจะรู้แล้วว่าที่ไหนโอ้ ช็อต feel พี่ริต้าเวอร์ทำไมต้องช็อต feel พี่ริต้าด้วยคะโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบในบ้านยูทูบเบอร์อัปเดตใหม่นั่นเองนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อที่น้องๆนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้านะคะเพื่อรับลิงก์เซฟรับลิงก์เซิร์ฟบีมาอัดคลิปด้วยกันแบบนี้นั่นเองนะคะฝากอุดหนุนเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีสีสีนะคะชมพูฟ้าม่วงแล้วก็ล่าสุดคือสีส้มนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะวิธีการซื้อนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะหรือไม่ก็กดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้านะคะแล้วคลิกเข้า creation ก็จะเจอเหมือนกันนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เย้